จากกระแสข่าวร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสพะเยา ขอย้ายกลับมาพรรคเพื่อไทย เริ่มมีความชัดเจน ภายหลังที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา รอดพ้นข้อกล่าวหาอยู่ในตำแหน่งนายก ครบ แปด ปี โดยการประชุมพรรคเศรษฐกิจไทย เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา ร้อยเอกธรรมนัสได้แจ้งวาระลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค เพื่อเปิดทางให้มีการเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่โดยมีการคาดหมายกันว่า สถานีต่อไปของร้อยเอกธรรมนัสและสสพรรคเศรษฐกิจไทยกำลังมีดีลเชื่อมโยงกับพรรคเพื่อไทย โดยว่ากันว่าทักษิณชินวัตรการันตีที่ยืนเป็นหนึ่งในขุนพลพรรคเพื่อไทย ลงสู้ศึกเลือกตั้งรอบหน้า ถึงแม้สถานการณ์ภายในพรรคเพื่อไทยจะมีแรงต้านจากทีมยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยและทีมอุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตร เพราะเกรงว่าจะกระทบต่อกระแสแลนด์สไลด์ที่เดินหน้ามานานเนื่องจากภาพพจน์ของร้อยเอกธรรมนัสต่อวลีมันคือแป้ง สามารถถูกฝั่งตรงข้าม โจมตีก่อนถึงวันเลือกตั้งได้ทุกเมื่อ โดยเฉพาะสสและว่าที่ผู้สมัครในพื้นที่เขตเมือง เกรงว่าจะสูญเสียแต้มการเมืองจากกระแสของร้อยเอกธรรมนัสครั้งนี้ ขณะเดียวกันมีกระแสในพรรคเพื่อไทยออกมาว่า มีสสกทมรายหนึ่ง ส่งลิงก์ข่าวร้อยเอกธรรมนัสกลับพรรคเพื่อไทย เข้าไปยังกลุ่มไลน์พรรคเพื่อไทย พร้อมสอบถามว่าจะรับคนแบบนี้กลับมาจริงหรือไม่แต่แล้วก็ไม่มีคำชี้แจงใดๆออกมา จึงมีการตีความได้ว่ากระแสดังกล่าวมีโอกาสเป็นจริง รวมถึงมีการ confirm อย่างไม่เป็นทางการจากคนแดนไกลแล้วว่าจะเลือกใช้บริการสหายผู้กองในการสู้ศึกเลือกตั้ง ว่ากันว่าในมุมของทักษิณเชื่อใจร้อยเอกธรรมนัสที่มีสายสัมพันธ์แน่นปึกกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและเป็นเด็กในบ้านของป สี่ที่สนิทชิดเชื้อกับบ้านจันทร์ส่องหล้าซึ่งสามารถต่อสายตรงกับหัวขบวนอนุรักษ์นิยมได้ อย่าลืมว่าหนทางของทักษิณต่อโอกาสกลับมาเหยียบแผ่นดินบ้านเกิดอีกครั้ง นอกจากพรรคเพื่อไทยต้องชนะเลือกตั้งแลนด์สไลด์แล้ว จำเป็นต้องมีมือประสานที่สามารถเปิดดีลกับหัวขบวนอนุรักษ์นิยม ซึ่งคาดว่าร้อยเอกธรรมนัสอาจตอบโจทย์ตรงนี้ได้ ขณะเดียวกันสไตล์การทำงานการเมืองของร้อยเอกธรรมนัสอาจการันตีด้วยตัวเลขสสให้กับพรรคเพื่อไทยได้ หากแบ่งโซนและพื้นที่ให้รับผิดชอบ โดยโฟกัสหลักไปที่จังหวัดพะเยา ซึ่งเพื่อไทยเว้นพื้นที่รอไว้อยู่แล้ว ขณะเดียวกันยังมีสสเศรษฐกิจไทยที่คาดว่าจะย้ายพรรคตามมาด้วยอย่างน้อย หก ราย อาทิ ไผ่ลิก สสกำแพงเพชร ปัญญาจีนาคำ สสแม่ฮ่องสอน สมศักดิ์คุณเงิน สสขอนแก่น พรชัยอินสุข สสพิจิตร ทัศนาพร เกษมเมธีการุณ สสนครราชสีมา เกษมสุภรานนท์ สสนครราชสีมา ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีโอกาสการันตีเก้าอี้สสให้กับพรรคเพื่อไทยได้ อย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่าท่าทีร้อยเอกธรรมนัสในวันที่ไร้เงาพี่น้องสามปอเป็น backup ให้ก็ส่งผลถึงพลังขับเคลื่อนงานการเมืองใต้ดินย่อมลดน้อยถอยลงไปด้วยเห็นได้ชัดจากบทเรียนการเลือกตั้งซ่อมสสเขตสี่จังหวัดลำปางภายหลังวัฒนาสิทธิวังพรรคเศรษฐกิจไทยต้องพ่ายแพ้ให้กับเดชทวีศรีวิชัยจากพรรคเสรีรวมไทยได้ให้บทเรียนร้อยเอกธรรมนัสถึงการเป็นเสือไร้เขี้ยวจากนี้ทั้งทักษิณและขุนพลพรรคเพื่อไทยต้องคำนวณทุกทางว่าการไฟเขียวให้ร้อยเอกธรรมนัสกลับเข้าพรรคเพื่อไทยอีกครั้งจะได้คุ้มเสียหรือไม่เมื่อบรรดาลูกพรรคก็ผวาจากกระแสแลนสไลด์จะกลายเป็นแลนถลายได้เช่นกัน